พื้นที่มันมองเห็นอยู่มันควบคุมได้หมด มันทำอะไรมั่วซั่วไม่ได้หรอก <laughs> นอกจากคนที่ว่าใกล้ชิดนั่นนี่อาจจะมาช่วยค่อยกลัว คนที่รู้ช่องทาง
เรียบร้อยครับ ตะกร้อ
ตำรวจก็ดีตำรวจดีก็มีหลายเด้นะ
เยอะแยะ
สวัสดียามบ่ายครับ
เออช่วย
คลิปนี้เดี๋ยวพามาดูเหล่าน้อย
แต่งานหนักไม่ค่อยได้มีเวลานั่งเห็นเรื่องพวกนี้หรอก
ล้างเจ้ามาร์คทูกันหน่อยครับ เดี๋ยวจะเล่นตรง
เดี๋ยวสีแตกนะเปิดฝาน้ำอีกเปิดขยายน้ำหมด
เอวก่อนนะครับ
นี่ต้องเอาไปล้างรอบหนึ่งอู้แรงหน่อยเครื่อง กลางคืนอะ
แรงไหม
แรง แล้วมัน safe ดีด้วยแบบมันเป็นใบใหญ่มันไม่พังง่าย เจอไอ้เครื่องที่เขาขายอะเรียบร้อยใช้นานๆอ่ะ
ระวังเข้าเครื่องด้วยเหรอ โอ้ยช่างแก้วก็โทรมาตอนถ่ายคลิปไหม โอ้ เฮ้ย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 
เราระวังน้ำกระเด็นเข้า
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
นั่นเนี่ย
เห็นไหม โอ้ย เจอน้ำไปสวยเลยครับดูครับ ชโลมน้ำยากับ น้ำมันโซล่าไว้แล้วก็เมื่อกี้ผมช่วยเราน้อยถูครับ โอ้เหลืองสวยเลยนะ งามเลยว่ะ โอ้นี่ เป็นไงล่ะ มันต้องชโลมทิ้งไว้อย่างนี้ครับให้มันโดนแดดนะครับ น้ำมันโซล่ากับน้ำยาขจัดคราบจาระบี พอมันโดนแดดแล้วมันจะ กัดจาระบีที่เป็นคราบฝังแน่นแล้วเราก็มาถูครับ ไม่ใช่ว่าชโลมไว้เฉยๆนะครับต้องมาถูด้วย เพราะว่าถ้าเราไม่ถูอ่ะ ไอจาระบีที่มันแข็งตัวมันจะไม่ละลายครับมันจะไม่ออก แต่ที่เราชโลมไว้ให้มันกัดจนเปื่อยครับ อันนี้ก็คือล้างรอบแรกนะครับ อันนี้เราฉีดออกปุ๊บเดี๋ยวก็ต้องมาชโลมอีกรอบหนึ่ง คือมาไล่เก็บ ตรงไหนที่มันยังไม่สะอาดนะครับ เพราะว่า ถูรอบเดียวมันไม่หมดนะครับ
ซื้อมาให้ทีนี่
แม่นบอกโอ้ยอันน้อยก็ไว้ไอ้ซื้ออันน้อยเอาไว้ใช้งานแบบนี้แหละงานเหล็กหนา
โอ้ ยังงามเลย สวยงามมาก
เพราะแต่ว่ามันคุ้มกัน
โอ้โห แจ๋วเลยไม่ต้องใช้น้ำแฟบนะครับ นี่เป็นไดเป็นได โกบิโกยูตานิ สวยงามเลยทีเดียว นี่รอบแรกเฉยๆนะครับ แล้วเราก็ทิ้งไว้ แล้วก็ ชโลมน้ำยาอีก โอ้ ทำไมมันมืดมาเหมือนฝนจะมาอีกวะ ตาลมืดมาแล้วนุ่น ฝนมืดมาแล้ว โอ้ แจ๋วเลยอ่ะ เห็นไหมครับไม่ต้องใช้น้ำแฟบนะครับน้ำยานี้โดนน้ำปุ๊บ มันแบบ มันจะไม่มีคราบน้ำมันคราบน้ำยาติดไปเลยนะครับ มันจะไปกับน้ำเลย นี่ บาริกิครับน้ำยาบาริกิใช้ดีครับ สูตรเข้มข้นครับผสมน้ำมันโซล่า1 ต่อ 1เลยนะครับผสม น้ำมันโซล่า1 ลิตรน้ำยาก็ใส่1 ลิตรไปเลย แล้วน้ำยานี่ไม่ใช่ว่าถูจระบีดำแล้วจะเอาทิ้งเลยนะครับมันยังใช้ได้ถึงจะดำแค่ไหน ถึงจะมีจระบีปนอยู่ด้วย แต่มันก็ ยังใช้ได้นะครับ
ตัวจะที่ไปเชื่อมมันบางแห้ง
โอ้มืดมาแล้วครับฝนจะมาอีหลีดินี่ นู่น อันนี้เรา นี่ ทิศนี้ไล่ไปนี่ โอ้ช่างแก้วที่โทรมาเห็นยังวะ เดี๋ยวรับสายช่างแก้วก่อน ว้า เป็นไงเป็นยังไงโอ้โห โอ้ ชโลมน้ำยาไว้สวยจริงๆอ่ะ ดูอ่ะ ล้างออกแล้วสีสดใสเลยครับ นี่ เป็นไงเป็นไง แหลมเลย ตรงเอวออกมายัง เรา ตรงในตรงมอเตอร์สวิงอ่ะ ฉีดอันนั้นออกมายัง ให้มันสะอาดเลย ยังไม่สะอาดใช่ไหม ไล่ออกหมดเลย ตรงมอเตอร์สวิงห้องเอวอะ
ไอ้บังตอน
ประมาณนี้ครับ
ล้างตรงนี้ออกมา
นี่
บอกไปเลยหูเก่งตอนตั้ง
สะอาดแล้ว
โชว์หมดเลย เฮ้ยสิไหมราคาบัตรตุทิศปิดหน้าเลย โอ้เรื่องหรอวะ
ตกไหมนี่ฝนนี่ มืดมาแล้ว
ต้องรู้ทำอะไร มันบอลเล็กเอง
ฮะ
บนเราอยู่
ถึงไหม
เลยไป
เลยป่ะ
ถ้าตกก็ตกน้อยไม่ใช่ อันนี้โล่ง
สะอาดดีเนาะ อู้แห้งเร็วเถอะวะดูอะ
ตากแดดเนาะบอกล้างตอนเย็นน่ะเราล้างรถตอนเย็นถึงจะเหมือนรถสีแบบสดๆเนี่ยมันสีชมพูอะ
แห้งเลยอ่ะ โอ
ล้างตากแดด้เนี่ยมันด่างเต็มเลยอะมันแห้งเร็วเกิน
มาแล้ว มาแล้วฝนมาแล้ว เก็บเราเก็บ
เสียงานกับเขาเส้นนึงเนี่ยก็ยากยาก
ไม่ทันเด้ โหบอกคือดอก
ลมมันพัดมาไปหมดเลย
ไปแล้ว บอกคือบอกคือ
มันน้อย
ไปแล้ว
ถ้าไม่ดำมาปุ๊บปั๊บมันพัด
เอาเจอกันใหม่คลิปหน้าครับอุ้ยตู้ชาร์จตู้ชาร์จ ตายเลย เกือบไม่เห็นนั่นเนี่ย แม่พี่นนท์ชาร์จแบตไว้ เราเก็บตู้ชาร์จแล้ว ดึงตู้มา เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ วันนี้ไม่ได้ไปไหนเลย